เอาไป เอ้ สวยอยู่ครับตัวนี้ ยิงโดนตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงหมายนะครับ แต่ผมจะเรียกน้านุ่นแล้วก็เพื่อนที่มากับผมหนึ่งคนนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมนะ ไม่น่าจะเห็น แต่มีไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์ฝ่ามือ ไซส์ 4 นิ้ว ลอยอยู่ตรงนี้ ไม่ไกลครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอเพื่อนๆมาดีกว่า เดี๋ยวผมยิงไปอย่าหมายแตกก่อน เดี๋ยวรอเพื่อน แล้วก็ได้ยินเสียงปลาใหญ่จิบอยู่แถวนี้นะฮะ แต่ผมว่าจะไปยืนอยู่ตรงนู้นครับ เพราะว่าตรงนี้มันกว้าง ตรงเนี้ยน่าทำพื้นที่เป็นนั่งร้านนะครับ ไว้ยิงเหมาะมาก เดี๋ยวผมจะให้น้านุ่นยิงก่อนนะครับ ดูดีๆ เห็นตาบ่ ตาปลาก่อนนะ เมื่อกี้ผมเห็นปลาช่อนใหญ่ขึ้นตรงนู้น ตรงนู้นก็เป็นเงาปลาครับ เดี๋ยวรอสักพักครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้น โดนไหมครับ โดนไหม ใช่นะ โดนนะครับ โดน โอ้โห น้านุ่น อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวมีปลาดิ
เออ ตรงนั้นเนี่ย เข้าไปตรงนั้น เอ๊ะ
โอ้ เดี๋ยวยืดเอา
เอา แบบไหนก็ได้ แล้วแต่ ตอนนี้ติดสายอยู่นะครับ ก็เอาไว้นี่ก่อน เพราะว่ายังไม่อยากลงกวนหมายครับ ตอนจังหวะน้านุ่นยิงแล้วมันว่ายมา ซ้ำไม่ทันครับ ปลาเขาดิ้นพอดี ปลาตัวอื่นเขาตกใจ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ น้านุ่น ยิงสอยไปแล้วครับหนึ่งตัว ตรงนี้ก็ พอเห็นเป็นเงาๆลางๆครับ น้านุ่นน้านุ่นมานี่มานี่ ผมเห็นแล้วฮะเดี๋ยวเรียกเกมมายิงอีก น้านุ่น มานี่ โอ้ ตัวนั้นก็ พอได้ครับ เดี๋ยวรอน้านุ่นมาดีกว่า ให้น้านุ่นยิง เอาตัวใด ตัวนี้เหรอตัวเทมวะตัวนี้ นั่นๆ
เห็น
กับตัวหันใหญ่อยู่ข้างฟังเห็นปะดูดีๆขาวๆ
เอาตัวนี้
เอาอ่ะโอเคน้านุ่นเลือกตัวใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องก่อน โอเค
มือลึกหนู
เรียบร้อยครับรีบดึงครับน้านุ่นรีบดึง
ลึก
โดนโดนผมว่าโดน
นี่บ่ฮึก
อ้าว
บ่ฮึก
ไม่โดนครับ ก็ค่อยกระตุกนะครับเดี๋ยวงานจะเข้า
ตัวนั้น
เดี๋ยวหายไปไหนแล้ววะ
อยู่นะของเก่าตัวอยู่ล่าง
แม่นบ่นะ
แม่น
ไม่โดนครับ สายไม่วิ่งครับเพื่อนๆ อ้าวไม่ใช่ปลาแม่
เด้
ไม่ใช่ปลาครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ ปลาแตกเลยครับหมายแตกเลย เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวมันก็มาใหม่อะถ้าเราไม่ลงก่อนตอนนี้ภาวนาให้ผมเอาลูกดอกขึ้นให้ได้ก่อน ครับเห็นน่าจะเห็นปลาครับเพื่อนๆ ตรงนี้มันเป็นหญ้าบังผมไม่เห็นฮะ นี่อย่าเพิ่งไป เพิ่งไป <laughs> ฮะ ไปเลย อ้าว อดครับ
บนเข้าไปอยู่ล่าง
โอ้ ใสสวยอยู่ครับตัวนี้ ยิงโดน ตัวตรงนี้ครับผม <laughs> อันนู้นลงไปเอาแล้ว นี่ครับนักกอล์ฟ ไซส์ไหนอ่ะ4 นิ้วครับ
อันนี้ก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียงครับ ยิงได้จุดนี้ครับ
ลงน้ำ <laughs> เปียกเลย
ผมยิงชะโดครับไม่โดน คือจังหวะผมเห็นมันลงไปแล้วฮะแล้วก็ยิงตาม ก็ลูกคาแต่ยังไม่ลงครับเดี๋ยวไม้แตก ตอนนี้ก็เตรียมจะออกจากพื้นที่นะครับผม ก็เดี๋ยวรอน้านุ่นก่อน ตอนนี้น้านุ่นยังไม่มาครับ เดี๋ยวรอก่อน เข้าไปดูผลงานสรุปที่บ้านฮะ แต่วันเนี้ยผมยิงโอ้โห ชะโดครับ จังหวะมันขึ้นแล้วมันลงพอผมมองไป สองจิตสองใจครับ ใจนึงก็ว่าจะไม่ยิงว่าจะรอนผุด แต่กลัวมันจะไปผุดไกล ก็เลยยิงดักหน้า ปรากฏว่าไม่โดนครับ น่าจะเฉียด เพราะว่ายิง เล็งเผื่อด้วย น่าเสียดายครับเพื่อนๆ ถ้าเห็นตอนมันจิบนะคงดี หลังจากนั้นก็ มีช็อตบางช็อตที่ต้องเดินไปหานานะก๊อฟบ้างนานุ่นบ้างนะครับ เขาได้ปลา เดี๋ยวรอนานุ่นก่อนกำลังเดินออกมาครับผม อ่ะก็ วันนี้นะครับนานะผมก็ต้องลานานะเพียงเท่านี้เนาะ ก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม โอเค ตัวนี้คือผลงานของผมนะครับ วันนี้ ก็
ค้างจะขาด
ได้ไซส์ใหญ่หนึ่งเดียวหนึ่งแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่ถึงครึ่งโลครับตัวนี้ ส่วนของนักกอล์ฟ นักกอล์ฟ นี่ครับของนักกอล์ฟ พอได้กันครับ เฮ้ยมื่อนี้มันเป็นวันอย่างวะ ได้คนละ2ตัวพอดิบพอดี ของนักนุ่นได้กี่ตัวครับ
ตัวนี้
โอ้โห3ตัว
อย่าจับเพื่อนตัวเนี้ย มันไส้มันเลย
ไซส์สวยนะครับเนี่ยเพื่อนๆเอาแล้วตัวนี้ รอบแรกเหรอครับนะนุ่น
ตัวนี้ไงตัวเล็ก
ตัวนี้ตัวแรก
เฮ้ย
ตัวนี้รอบแรกนะครับผม
ตัวล่าง
ตัวนี้รอบหลัง อ๋อ ตัวนี้ครับที่น้านุ่นลงน้ำไปเอา ตัวนี้ก็ได้ลงใช่ไหม ลงทั้งสองครับผม
ตัวนี้ตัวแรก
โอ้โหหมานหมานหมาน พอได้อยู่ครับ
นี่นะเนี่ยใส่ไง
ครับ
ลอยอยู่บ้านเป้าเลย
อันนี้ก็กลับบ้านแต่หัววันครับ ยัง ไม่เท่าไหร่ครับผม นี่นะครับแล้วก็ ชุดพรางแบบนี้นะก็ซื้อมาจากที่ไหนครับเนี่ย Lazada ใช่ไหม
สั่งมา
ชุดเท่าไหร่ครับบอกนานาหน่อยเผื่อนานาอยากสั่ง
360
360ใช่ไหมครับ ก็สวยนะครับ เป็นชุดพรางที่เหมาะเนาะ ก็วันนี้ก็ต้องลาคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับมือใหม่บางคนถามว่ายิงปลาแล้วผมยิงทำไมมันถึงข้ามอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่จังหวะแล้วก็น้ำนะ บางทีเราเห็นน้ำใสแล้วยิงข้าม เราต้องกดต่ำลงนะครับผมก็ ถ้าบางคนคอมเมนต์อาจจะมีคนเก่าๆหรือคนที่เขามีประสบการณ์มาตอบในใต้คอมเมนต์ผมคอมเมนต์ก็มีนะครับผม ก็รอบหน้าอยากให้ผมไปอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับนะว่าอยากให้ผมไปยิงหมายตรงนี้อีกไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซ้ำหมายนะ โอเค วันนี้ ลากันก่อน สวัสดีครับ
ไอ้เจ้ารอครับ
แล้วมือเนี่ยคนเรา เอาไป